ครับขอต้อนรับสู่สมาชิกการเลี้ยงผึ้งและก็ชันโรงนะครับสำหรับนี่คือซีโมนนะครับที่ผมต้ม 60 องศาแล้วก็กรองเรียบร้อยผมก่อนที่จะต้มผมกรองประมาณเกือบ 30 รอบได้เพื่อป้องกันในกระบอกฟอกกี้นะครับผม นี่เขาเรียกซีโมนล่อผึ้งนะครับผมซีโมนล่อผึ้งนอกจากไข่ผึ้งแล้วนะครับผมก็เป็นตัวสารที่จะทำให้ช่วยนะครับขวดนี้ก็ตีประมาณ ทัก ผมว่าในไอดีก็เนี่ย1,000 กว่าบาทนะครับผมนี่คือผลิตหนึ่งครับ6 เดือนครับผมซีโมนนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูการฉีดครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมและเกษตร และเกษตรอินทรีย์นะครับและท่านผู้ชมเข้ามาในคลิปของเกษตรพอเพียงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับการฉีดนะครับผม นี่ครับ ผมเข้าก็ประมาณหลายหลังแล้วครับตอนนี้ก็คือ นี่ครับ หลังเผานี่ครับผมฉีด ตรงนี้ เดี๋ยวผมมาฉีดอีกลังต่อไปอีกนะครับ เพื่อนี่ครับ ต้อง หลังจากเราต้มเสร็จนะครับต้องไปแช่ตู้เย็นนะครับผมแช่ตู้เย็น เพราะตัวนี้ไม่มีสารบูดเลยนะครับผม กล่องไม้เก่านะครับผม นี่ครับผมพามาฉีด เมื่อกี้ลัง ครับฉีดตรงลังนะครับผม การล่อนะครับนี่การลังนะครับผม ฉีดเลยนะครับเป็นสารล่อ ของเราผลิตเองนะครับผมกิน แล้วก็มาลังนี้ต่อไป พอแห้งเดี๋ยวผึ้งก็จะเข้านะครับผม นี่การฉีดนะครับผมผึ้ง นี่การฉีด ใช้ซีโมนที่เราทำเองครับผม ทางเข้าครับ แล้วก็ลังต่อไปอีกครับผม นี่คือเทคนิคของเกษตรพอเพียงภูเก็ตนะครับผม ขึ้นมาดู นี่ครับ ฉีดปะทางเข้าให้มันกลิ่นมัน ได้กลิ่นครับผม ครับผม ลองดูครับผม แล้วเราก็มาลัง ต่อไปอีกครับผม ฉีดเพื่อมันได้กลิ่นนะครับผม นี่ครับผม นี่เราฉีด กลิ่นล่อให้แห้งผึ้งก็จะเข้านะครับผม ลังต่อไปครับผม นี่ครับผม ตอนเสร็จแล้วเราก็เป็นตัวช่วยนะครับผม แห้งปุ๊บ ลังนี้อยู่แล้ว ลังนี้ เนี่ยซีมูล ฉีดเลยครับผม เป็นสารล่อผึ้งนะครับผม นี่ครับผม แล้วฉีด นี่ก็ลังนี้ก็ลัง เดินไปลังชนะลงก็ทำเป็น รอบผึ้งนะครับผม กลิ่นเนี่ยนะครับผมได้กลิ่นแรงมากเลยครับผม เดี๋ยวลังต่อไป นี่ครับผม สารล่อผึ้งครับผม แล้วกล่องต่อไป นี่ครับผม ที่ต้องรู้ เด็ดเองเออเองครับผม นี่ครับผม ครับ เกษตรกรท่านใดที่ชอบคลิปของเกษตรพอเพียงนะครับขอให้ท่านกดรูป สีแดงนะครับกดรูปกระดิ่ง รูปสีแดงกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆในการลงต่อไปนะครับถ้าท่านชอบในคลิปขอบคุณมากครับ